โชว์ชุดที่สองเนี่ยนะคะ ก็ต้องแบบให้คึกคักเข้าไปอีก
ใช่
แต่ว่าโชว์เนี้ยพี่ว่าความสามารถของกรรมการเราอ่ะค่อนข้างที่จะทำได้
ใช่
เพราะว่าหลายคนเป็นแฟนฟุตบอล
ครับ
ขอดูลีลาอนุหน่อยค่ะปรบมือให้อนุหน่อยค่ะ หอมจะรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูให้อนุเอง
ทางนั้นเรามาลองกันดีกว่า
โอ้ นี่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เออเน่เน่
ต้นหอมก็เดาะบอลเก่งนะ
ไม่ไม่ได้ใช้ขานะ
เออใช้
ใช้อะไรครับ
ใช้มือนี่ไง
ใช้มือว่าเราพี่กอเน่
นี่นี่
เออไปซื้อชั่วโมงเล่นกันไหมสองคน
ครับผมโอเคครับขอบคุณอนุครับ
พอได้นะเหมเนี่ยเหมลาออกจากการเป็นพิธีกรเถอะ
ครับผม
ไปลองเตะบอลใหม่
มาเป็นพิธีกรแหละเดี๋ยวพี่เหงา จะทิ้งพี่ไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เออเดี๋ยวเราจะให้ไปดูคนที่มีลีลาการเดาะฟุตบอล เขาจะประมือต้อนรับคุณอนุสรณ์ค่ะ
โอ้โห คุณอนุสรณ์เปิดตัวมาไม่เหมือนใครครับ เขานำลูกบอลออกมาด้วย โดยการพักไว้ที่ต้นคอครับ
คุณอนุสรณ์
ผมถือเองก็ได้ครับ
คุณสามารถถือได้เหรอ
ได้ครับ
เออ
เดาะไปด้วยถือได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ทำอาชีพอะไรคะ
เอ่อรับราชการครับ
แล้วตอนตอนทำงานนี่ต่อบอลไปด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
อ่า
ก็หลังจากเลิกงานครับ
เป็น
ทำราชการเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นครู
ทหารครับ
อ๋อทหาร
ทหาร
ครับผม
นี่เขาจะไม่หยุดเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
จะดอกไป
เรื่อยๆฮะ
ครับผม
แล้วพื้นฐานพื้นฐานการเล่นบอลมีมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็ตั้งแต่ประมาณเก้าขวบครับ
อ๋อ ปกติชอบทำประตูไหมคะ
ก็จริงๆแล้วผมเป็นกองกลางก็ต้องสองแถวสองอย่างเดียวครับ
อ๋อ
แถวสอง
โอ้ยิงระยะไกลยิงระยะไกล
มีสโมสรมีอะไรเคยไป
ก็แต่ก่อนสมัยก่อนก็เล่นอยู่สโมสรท่าเรือครับ
การท่าเรือ
ครับผม
ยุคไหนยุคพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐยุคไหน
ก่อนหน้านั้นครับ
ก่อนหน้าพี่เตี้ย
ใช่ครับแต่ว่าพอดีมันอุบัติเหตุเรื่องหัวเข่าก็เลยไม่ได้เล่นไปเลยมาเปิด academy สอนฟุตบอลเด็กๆครับ
เคยไปแข่งฟรีสไตล์บ้างไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
เฮ้ย
เออ
อ๋อเป็นลีลา
คุณอนุสรณ์บอกกับทางรายการว่าจะขอเดาะบอลโชว์ไม่ให้ตกพื้น จนกว่าจะถึงเวลาให้ดาวครับ
ใช่
มีนั่งมีนอนใช่ไหมฮะอืม
จะมีคนหนึ่งที่ลักษณะเหมือนคุณตูนบอดี้สแลมก็เดาะเดาะเก่ง
ครับ
รู้จักเขาไหมฮะ
รู้จักครับ
เอ๊ะตอนนี้พอเล่นท่าเมื่อกี้ตาลายตกลงคุณเอาบอลมากี่ลูกคะ
ลูกเดียวค่ะลูกเดียว
อ๋อเหรอ
เดาะมานานแล้วนี่เริ่มเหนื่อยหรือยังครับ
เหนื่อยไหม
พอนะ
น้ำเลยครับ
น้ำอ่ะ
น้ำอ่ะ
โอ้นี่เดาะด้วยปลายเท้าด้วย
เก่งไหมคะอย่างนี้
ไม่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 ดูดู
คุณจะวางลงก่อนไหม
ไม่ใช่ปลายธรรมดา
เท้าใช่
ปลายรองเท้าอย่างเงี้ยครับ
อ่าดูอันนี้ธรรมดานี่ธรรมดา
ได้น้ำแล้วเอาเข้ากล่องไหมคะ
มาม่าอะไรเงี้ย
อ้าวเฮ้ย
มีบะหมี่ มีจริงด้วย
พูดเล่นนะเนี่ย
คุณนี่ไม่มีมารยาทเลยนะครับ
ดอกบอลไปกินไป
หมายถึงพวกเรา
มันได้เหรอมันได้เหรอ เออโอ้ หรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะดอกไปแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเลยได้ไหมคะ
จะบ้าเหรอ
เปลี่ยนชุดได้เลยเหรอ
จะเอาอันนี้ไปใส่กางเกง
โอ้โห ทำท่านี้ก็ได้นะครับ
เหมือนแมวน้ำเลย
แมวน้ำแมวน้ำ
เอาละครับมาดูกันว่าคุณอนุสรณ์จะทำยังไงเดาะบอลไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อไปด้วยโอ้โห
ถอดเสื้อจะเป็นยังไงเฮ้ยโอ้โห
ก็ดึงเวลาเก่ง
ดึงเวลาเปลี่ยนเกงด้วยครับเปลี่ยนเกงด้วย
เอาเสื้อก่อน
ข้ามไปตรงกางเกงเลยค่ะ เฮ้ย
โอ้ดอกเพื่อดาว เสื้อมาดิ
นี่
ลีลาลีลา
เชือกรองเท้าหลวมนะครับผูกเชือกรองเท้าหน่อย
ได้อันนี้ได้ละ
มาถึงท่าเด็ดครับท่านี้คุณอนุสรณ์มั่นใจว่าคณะกรรมการของเราไม่เคยเห็นที่ไหนแน่ๆ
แม่ลีลาดีมาก
อุ้ย
อะไรคิดอะไรยะ
เป็นไงเป็นไงพี่ชมพู่อยากดูอีกทีนึงครับ
อ๋อ
เอาอีกทีได้ไหมครับ
ใส่สโลว์ให้ชมพู่ด้วยครับ
ตุ๊ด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 
มา
โอเค
เมื่อกี้ไม่ใช่เอวนะ
โอเค แต่จังหวะที่ลูกบอลตกคล้ายๆว่าจะโดนเอวแต่ก็ไม่ใช่
ครับผม
ถูกไหมคะ
ยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ได้เวลาให้ดาวแล้วนะครับคณะกรรมการของเราพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้วหนึ่งดาวสองดาว และ สามดาวค่ะ อามาถามเหตุผลของหมอก้องที่ไม่ให้เพราะว่า
คือเก่งทักษะมีเต็มแน่นเลยครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดจะมาโชว์มันจะต้องมีอะไรที่มันตื่นเต้นหวือหวาอะไรมากกว่านี้สำหรับ ท้าพิสูจน์ Return มันก็ยังไม่โดนเท่าไหร่
ครับ
น้องกวางล่ะคะน้องกวาง
ก็รู้สึกเดียวกับพี่ก้องอะค่ะคือว่ามันต้องมีอะไรให้มันตื่นเต้นนิดนึงเพราะถ้าไม่อย่างนั้นในโชว์โชว์หนึ่งเรามันจะดูแบบมันจะเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่มันนิ่งไปหน่อยค่ะ
ค่ะชมพู่บ้างชมพู่
อ๋อตอนแรกจะไม่ให้ค่ะพอกระเด้งใช้เอวให้เลยค่ะ ตกใจมือลั่นเลยเมื่อกี้
อนุล่ะคะ
คล่อง
มาตรฐานอยู่ที่เอว
มาตรฐานอยู่ที่เอวใช่
จบตรงนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่านี่เป็นเรื่องของกีฬาอย่างหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว
กีฬาอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้คุณอนุสรณ์เนี่ยไปดูใน YouTube เพราะมันมันมีการแข่งขันชิงแชมป์โลก
ครับ
ไปดูแล้วก็จินตนาการว่าเราเราดัดแปลงอะไรมาได้บ้างที่มันมันไปสู่ระดับโลกได้
ตอนนี้ก็ได้ไป สาม ดาว หกพัน บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปก็คือการต่อบอลแบบลีลานะฮะคุณผู้ชมครับ นี่คืออุปกรณ์ของโชว์ที่ สาม ของเรา
เห็นหน้าค่าตาอุปกรณ์แล้วนะครับ โชว์ต่อไปจะหวาดเสียวขนาดไหน มาพิสูจน์ช่วงหน้าครับ
ปกติอะไอแกนข้างล่างอะมันจะต้องดิ้น
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ลงได้ค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ท้าพิสูจน์ Return
ไม่ไหวแล้วอ่ะ